โอเคผมก็ต้องการสวัสดีทุกๆคนที่ได้ผมอยู่กับผม MyJGamer TV นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Dragonball Z kakarot นั่นเองนะครับผม อ่าทำไมอ่าทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับผมทำไมถึงโงกุนมาอยู่ดาวนาเม็กได้ไง ผมจะพูดอธิบายฟังแล้วกันนะครับทุกคนอ่านี่ผมอัดคลิปไว้นะครับผมอ่าแต่ว่า ผมมาดูคลิปตัวเองไมค์มันเสียทุกคนดังจู๊ดอย่างนี้เลยนะผมก็เลยปรับแก้ไมค์ใหม่แต่ว่าตัวเกมมัน save ให้อัตโนมัตินะ <laughs> มันก็เลยไม่อยู่มันก็เลย save ที่ผมเล่นมาถึงนั่นแหละ
I'm close.
อุตส่าห์อัดคลิปไว้แต่มาดูคลิปอีกทีหนึ่งไมค์ช็อตโอ้โหคลิปหายเลยฮะแล้วแถมกลับไปที่เดิมไม่ได้ฮะเพราะว่ามัน save อัตโนมัตินะทุกคน <laughs> เกิดแต่ไปเล่นต่อจากเดิมนะอ่าต้องเข้าใจกันด้วยนะผมก็สามารถอ่า donate นะสนับสนุนค่าขนมให้ผมได้นะทุกคน ผมได้เก็บตังค่าขนมเอาไปซื้อเกมใหม่ๆอ่ามาเล่นให้ทุกทุกคนดูเนี่ยทุกคนอ่านี่ก็มาอยู่กันในกับ Goku เนี่ยอยู่ดาวนาเม็กแล้วนะทุกคนโอเคไปกัน เลย
Might cause some trouble later.
อื้อหือ
Best to deal with this now.
มุ่ง หน้า โอเคเบจิต้าก็ไม่ไหวฮะ กระเด็นออกไปเลย โคฮัง
<laughs> Well, that wasn't much fun.
สู้ผิดคนแล้ว ตายซะ โยนใส่โกฮังครับผม โงกุนมาฮะ โงกุนมา คุณพ่อ ไอ้แค่มือเดียวก็พอแล้วนี่โยนทิ้งเลยก็แค่ของเด็กเล่นนะครับ
What the?
ฮะ
Hey, who are you?
อะไรนะแก โงกุนมา
Kakarot,
ขาคารอต
finally show your face.
มาสักทีสินะ
Gohan, here you go.
เอาถั่ว เซียนไปโก
It's a senzu bean.
ฮัง
Give some to the others, too.
แบ่งให้พวกคุณลิน
I'm gonna fight these guys on my own.
แต่พวกนั้นเอ่อพ่อจะจัดการ
Huh, you wanna fight me?
เอง
What's a puny little guy like you gonna do?
จะเอาเห รอ แมลง ในกองขยะเพิ่มขึ้นมา อีกตัว
There's no way you can beat me!
แก เอาชนะเราไม่ได้หรอก มาดูกัน โอเคโอเค
I get a load of you!
ไคโอเคน
Man, you're a big talker, aren't you? I'm gonna knock you out cold with one hit.
บล็อกก่อน อะไรไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้จะเอาชนะโงกุนเหรอ มันเร็วมันเร็วไปร้อยปีโว้ยบ้านะพลังคือเต่า เอาเวียนเลยพลังคือเต่าไม่สามารถดูดมาได้งั้นเจอ คูพาวเวอร์หน่อยแล้วกัน ย่า ไอ้ บล็อกก่อนอะไร อะไรอะไรอะไรของเองไม่แน่ ไม่แน่ไม่ไม่ บ้านะ
My power!
โอ้โห บ้านะ เบอร์อยู่เบอร์อยู่ อะไรอะไรของเอ็งไอ้ไอ้ ไม่แน่ ด้า ไม่แน่ ไอ้ไอ้ไอ้
Unless you're looking for more trouble, I'd get out of here if I were you.
บล็อก ไอ้แน่
Get a load of this guy.
ไอ้ไอ้ ไอ้
You're a real joker, you know that?
โอ้โดนโดน บ้านะ ขาเมขาเมฮ่า
It's my turn now!
เอาไปแดกอย่าฮูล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 า อย่า ขาลังขึ้นเผา ไอ้เนี่ยบล็อกได้อยู่ บล็อกอ่า ขาลังขึ้นเผา เอาไปแดกอย่า อย่า อย่า บล็อกก่อน ขาลังขึ้นเผา
What a weirdo.
เรียบร้อย ไม่คลามือพี่ หรอก
I think it's finally time to show you my best stuff.
เอาละ อย่างนี้ก็ต้องแสดงให้ดูซะแล้ว
Rick.
อาลีคุม
Oh,
อันต้า ไฟติ้ง โย้ย ลิมาเลยลิบาเคิร์สเหรอลิบาคัสบอมเบอร์นี่เนี่ยโดนสอกไปหนึ่งที แรงลมนี่แบบทำเเขาลูกหนึ่งนี่แบบ หายไปเลย คือกางเกงขาด
Sorry.
ตูดแล้วเนี่ย
You were wide open, so I just went for it.
โทษ ทีนะ ถ้านายมีช่องว่างท้องนายมีช่องว่างเต็มหมดนะ เจ้าเจ้าบ้านี่ เหยื่อ ล่วงไปแล้ว เอ๊ะ
Damn, how is this possible?
หนอย
He's already gone beyond a Saiyan power level.
ก็เกินระดั บ ต่อสู้ของชาวไซย่า
But how?
อย่างชัดเจน
<clears throat>
เจ้า
What kind of training has he put himself through to achieve?
นั่นมัน ฝึกยังไง มากันแน่นะ อย่า
Wait.
อย่าบอกนะ
What? Are the stories more than legends?
ต ตตำนานมันเป็นความจริงนะ
Could it possibly be?
ปรากฏตัว เพียงหนึ่งในรอบพันปีชาวไซ
Is he the legendary Saiyan warrior that appears once every thousand years?
ย่าที่ข้ามผ่านอุปสรรค ที่เอ่อไม่ว่านักรบอัจฉริยะขนาดไหนก็ มิอาจทำได้
Is he actually a Super Saiyan?
ซุปเปอร์ไซย่างั้นเหรอ
What about you guys?
เอาไงดีล่ะพวก แก
You gonna go back to your own planet or what?
จะรีบกลับดาวของพวกแกไป เลยไหม
Or do you want to end up like this guy over here?
หรือว่าอยาก ถูก กำจัด เหมือนเจ้านี่ดีล่ะ
Whoa! You hear that, Berta?
ได้ยิน ไหม บาตะเจ้านั่น
This spiky-haired wimp must be out of his mind!
มัน ละเมออะไร ของมันอีก แล้ว
Yeah, he actually believes that he has the power to take down Recoome.
เอ๊ะ ดูเหมือน ว่า มันจะเข้าใจผิดว่าเอาชนะลีคุงได้ด้วยความสามารถของมันสินะ
Oh, he just got lucky.
ก็แค่ความประมาทของลีคุงกับ
Recoome wasn't fighting at his best, that's all.
ความบังเอิญ ประหลาดประหลาดมันซ่อนซ่อนทับกันเท่านั้นแหละ
Yeah, that was a fluke.
เอ๊ะ มันก็ต้องเป็นเรื่อง บังเอิญอยู่แล้ว
I mean,
พลังต่อสู้ของ
his power level didn't even go over five thousand.
มัน ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมที่
Give me a break.
ที่มีแค่ห้าพันเลย
Here we go!
เอาละ
Yeah!
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เดี๋ยวมาดูกัน ขอ ใช้
So, you won't go back, huh?
ไอเทม ไอเทมไม่ได้เอามาเหรอ โทษที ผมลืมใส่ไอเทมมาทุกคน มาน่ะ มาน่ะ ไม่แน่ ไอ้ไอ้ บล็อกก่อน อะไร อะไร บล็อกบล็อก ด้านหลังมาโฮม power โฮม power อย่า อย่า บวกไคโอเคน ไคโอเคน อย่า ไปไหน บอกก่อน ด้านหลังโจมตีมา โจมตีสองตัวอย่างนี้ มองไม่เห็นเว้ย บ้าจริง นี่ ไม่แน่
What the hell are
ไอ้ไอ้ไอ้
I'm a Saiyan who was raised on Earth.
ไอ้ ไอ้ ไม่ แน่
So I'm told.
ไอ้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  พลังเคลื่อนอ๋อไม่ใช่ บ้าจริง มันเยอะเกินจำนวนมันเยอะเกิน พลังเคลื่อนเตา ไม่ไม่มีตาหลังที่จะมองหลังได้ มาจริง มาจริง โอ๊ยโอ๊ยผมต้อง มาจริง บ้าน่า เฮีย game over โอเค โอเคฮะ เรามาต่อกันที่เดิมแอบ
So, you won't go back, huh?
ใส่ ไอเทมมาเรียบร้อยแล้ว บล็อกก่อน อะไร มาจริง ไคโอเคน มันลุมฮะทุกคน โอ้โห มันใส่ไม่ยั้งเลย สองตัว ตีพร้อมกันด้วย บ้าจริง ไอ้ จัดการตัวนี้ก่อน โอ้โห โดนหลังตุ๋ย ไอ้ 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 ไอ้แน่ พลังคือเตา
What the hell are you?
บล็อกก่อน
I'm a Saiyan who was raised on Earth.
อะไรเนี่ย
Or so I'm told.
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้นะ โอ้โห บ้านะ ชาร์จ บ้านะ บ้าจริง เอ้ยนะ ไอ้นะ ผม power หน่อยแล้วกันย้ายผม power ไอ้ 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 ไอ้แน่ พลัง พลังคือเตา ไอ้ ไอ้แน่ไอ้ บ้านะ ไอ้ไอ้ บ้านะ
My power!
บ้านะ มึนหัวจริงๆพลังคือเตา บ้าจริง อะไรเนี่ยอะไร พวกเอ็งลุมงั้นเหรอ โอ้โดนโดนโดน บ้านะ พลังขึ้น ไอ้บ้าเอ้ย เอาไปเด็ก พลังขึ้นเตา ขาพลังก่อน พลังขึ้นเตา บ้านะ พลังขึ้นเตา บ้าจริงจะตายแล้วหนึ่งตัว ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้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  ไอ้แน่ บอกก่อน อะไรอะไรไอ้แน่ เรียบร้อยบ้าจริง ยายไอ้ บอลเกงกี บอลเกงกีที่รวมไว้อยู่กับมือ นี่ นี่แน่พลังขึ้น เตา
You know, it doesn't look like you guys have the slightest clue of what you're doing.
บ้าจริง หลบนี่แน่ ไอ้แน่ ไอ้แน่ นี่แน่ นี่ อะไรอะไรไอ้ นี่
What's going on?
นี่แน่
This guy should be a joke! His power level was only five thousand!
นี่แน่ชาร์จพลังก่อน พลังขึ้นเตา อ่ะ โพพาวเวอร์ อย่า นี่ไอ้ไอ้ไอ้ นี่แน่พลังขึ้นเตา อย่าบอลเกกีอย่า บอลเกกีด้วยมือข้างเดียว ล่วงไปแล้ว การโจมตี
Kakarot's rapidly increasing his power level at the exact moment he lands a strike.
ของ คาคารอต เพียง แค่พริบตาเพิ่มพลังต่อสู้อย่าง ฉับพลัน
He, he must be trying to conserve his energy.
คงคงเพิ่มอีก เพิ่มอีก คงเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น
That power spike is probably too quick for even their advanced scouters to detect.
เป็น ช่วงพริบ ตาเดียว ที่สั้นๆจริงๆ ขนาดสเกลเตอร์ยังจับไม่ทัน เป็น
His power level is unbelievable.
เป็นพลังต่อสู้ที่รุนแรงจริงๆทำไม
How can...
ทำไม หมอนั่น
Where is all this power coming from?
ถึงมีพลัง อย่างนั้น ได้
Do you understand now?
เท่านี้ก็รู้สินะ
Just give up already!
หยุด การต่อสู้มันเออหยุดการต่อสู้เปล่าประโยชน์แล้วออกจากดาวนี้ไปซะ
And leave this planet!
Uh, uh, this must be some sort of nightmare!
ฝัน ร้ายชัดๆพวกเรา นักรบ
How can we elite warriors be so
ชั้น ชั้นนำ ต้องถูกเล่น งาน
powerless against this guy?
โดย โดยที่ทำอะไรไม่ได้งั้นเลย
Your naivete makes me sick!
ฉัน
Why would you let them get away with that?
อยากจะแหวะ กับความใจอ่อนของแก ทำไมถึงปล่อยพวกมันไปง่ายๆล่ะ
You may have grown stronger,
ดูเหมือนว่า แกจะเป็นซูเปอร์ไซย่าเต็ม
but that doesn't make you a Super Saiyan.
ตัวไม่ได้สินะ
Far from it!
Super Saiyan?
ซูเปอร์ไซย่างั้น เหรอ
I can see that you're proud of how much you've increased your power,
ดูเหมือนจะ ภาคภูมิใจนัก
but that won't be nearly enough to defeat Frieza!
นะที่แ กร่งขึ้นอย่างมาก แต่แค่นั้นไม่มีทางจะเอาชนะฟรีเซอร์ได้หรอก
Frieza, huh?
ฟรีเซอร์ คนที่ท่านไค
That's the guy King Kai told me.
โอพูดถึงเหรอ
Wait, so even after all the training I did,
ฉันเองก็ ฝึกวิชาจนแกร่งขึ้น มาก
you're saying I'm still not strong enough to beat him?
แล้วนะ แต่นายจะบอกว่ายังก็ไม่สามารถเอาชนะเจ้านั่นได้อีกเหรอ
That's exactly what I'm telling you.
ก็ใช่นะสิ
Frieza possesses more power than you could ever possibly imagine.
ความ แกร่งของฟรีเซอร์นะ เหนือกว่า แกคิดไว้อย่างมากเลย
Uh, maybe you're wrong.
ยังไง
I mean,
ก็พูดเกินไป หรือเปล่า
you saw what Goku can do,
เห็น แล้ว ใช่ไหมว่า Goku ในตอนนี้สุดยอดแค่
right?
ไหน
I mean, those guys couldn't even lay a finger on him.
เจ้าเ จ้าพวก นั้นทำอะไรไม่ได้เลย จะ มี
Goku is unstoppable.
ใครเอาชนะ Goku ได้
Then fight him and find out for yourself.
งั้นก็ลองดูสิ
But that's not all.
แถมตอนนี้ฟรี
Frieza's probably already used the Dragon Balls to wish for immortality.
เซอร์ น่า จะใช้ดราก้อนบอลทำให้ชีวิตเป็นอมตะไปแล้วด้วย
No, I,
ไม่หรอกคิดว่าเจ้านั้น
I don't think he's done that yet.
คงยังไม่ได้ขอพรให้เป็นจริงหรอก
What?
ว่าไง
How would you know?
ทำไมถึงรู้ล่ะ
Well, if it's like using the Dragon Balls on Earth,
ถ้าดราก้อ นบอล ที่
the sky should get really dark and Shenron appears.
นี่ เหมือนของโลก เวลาขออ่าเวลาเทพมังกรปรากฏตัว มันน่าจะมืดใช่ไหมล่ะ
But it's been bright this whole time,
แต่ แสดงว่า ตลอด ทั้ง
which means he probably hasn't made his wish yet.
แต่เมื่อกี้แล้ว เลยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ขอ พร
Shen what?
เทพ มังกร
What the heck's a Shenron?
อะไรนะ
You mean something comes out of the Dragon Balls?
นั่นนะ ถ้าไม่ ได้ดราก้อนบอลครบแล้วจะมีอะไรออกมางั้นเหรอ
Oh yeah, that's right!
งั้นเหรอเข้าใจ
He probably doesn't know how to summon Shenron.
แล้ว มันไม่รู้รหัส ลับสินะ
That means we still have a chance to make our wish!
พวกเรายัง มีโอกาสที่จะทำให้คำนะเป็นจริงอยู่นะสิ
Hooray!
ชัยโย
Appears we've got some company arriving.
ดูเหมือนจะมีพลังต่อสู้ สอง
Looks like Jeice has brought Captain Ginyu along with him.
ตัวใกล้ เข้ามา จีจีสื่อที่แกปล่อยไปพาหัวหน้ากินิวมานะสิ
Wait.
เดี๋ยวก่อน
Where's Frieza?
ฟรีเซอร์อยู่ที่ไหน
I thought for sure he'd be back in his ship with the Dragon Balls that Captain Ginyu brought him.
เจ้ากินิวน่าจะอยู่ที่ยาน อวกาศ ที่เอาดราก้อนบอลไป
I'm sensing some massive energy over there.
รู้สึก พลังแกร่ง จากทาง นั้น
That's gotta be Frieza.
น่าจะเป็นฟรีเซอร์
Uh, over there?
ทางนั้นมัน
Oh, we're in big trouble now.
แย่แล้ว บ้านท่านผู้เฒ่า
That's where Guru is!
สูงสุด
Oh no,
แย่แล้ว แล้วฟรีเซอร์ขอพรไม่ได้เลยไปถามท่านผู้
Frieza's probably gonna force Guru to tell him how to make a wish with the Dragon Balls!
เฒ่าสูงสุดโดยตรงสินะ
Yeah,
ถึงเจ้านั่น ถามวิธีขอ
and once he's figured that out,
พรมันก็ต้อง ฆ่าท่านผู้เฒ่าสูงสุดแน่ๆ
he's gonna kill Guru for sure! He doesn't know that he won't be able to use the Dragon Balls if Guru dies!
ไม่รู้ สิ จะว่า ถ้าท่านผู้เฒ่าสูงสุดตายดราก้อนบอลก็จะหายไปด้วย
What?
และว่า ไงนะ
That settles it. Krillin and Gohan, you two get the Dragon Balls.
งั้นคุณ ลินกับ โกฮังไปเอาดราก้อนบอล
Me and Vegeta will go stop Frieza.
คืนมา ส่วนฉันกับเบจิต้าจะหยุดพวกมันไว้
Right. And if we don't hurry,
เข้าใจแล้ว ถ้าไม่ รีบ
Guru is done for!
แล้วก็ท่านผู้เฒ่าสูงสุดถูก ฆ่าแน่ๆ
We have to find Bulma
ต้อง
and get the Dragon Radar!
ไปเอาดราก้อนบอลดราก้อนบอล เราต้องเอาไปเอาดราก้อนเรดาร์จากคุณบลู มา
Yeah, good idea.
อ่ะ
Good luck, guys.
นั่นสินะ
And be careful.
เอาละไปเลย ระวังด้วยนะ
Goku, go get him!
สู้ๆนะ Goku
Come on, Vegeta, let's go.
เบจิต้ามากับฉัน นะ
We're gonna go greet those Ginyu guys.
มาช่วย รับมือกับเจ้าตัวที่ชื่อว่ากีนิวอะไรนั่น
Fine.
ก็ได้
You're probably a lot stronger now that you've recovered from a near-death experience.
โอโอ เคผม part นี้คง ต้องจบเพียงเท่านี้ผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับถึงมันจะเป็น part ที่สั้นๆผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแอร์ที่ทำออกมาได้สั้นหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า
Huh. So you know about that, huh?
<coughs> ไม่ดีกว่าเราเล่นต่ออีกสักนิดดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าจบไปแค่นี้ดีทุกคนเราว่าเราจบไปแค่นี้ดีกว่านะอ่าไว้เจอกันใหม่ part หน้าเนาะเพราะผมก็เล่นมานานแล้วแหละแต่ว่าแต่เพียงแต่คลิปที่ผมอัดไปคลิปแรกไมค์มันเสียไงผมก็เลยได้มาอัดต่อจากเดิมเนี่ยโอ้โหเจอกันใหม่นะครับผมบายครับทุกคน